ในคลิปนี้ผมมี add-on ที่น่าสนใจมาให้ท่านผู้ชมได้ไปลองเล่นกันอีกแล้วครับ เป็น add-on ที่จะเพิ่มสัตว์ต่างๆเข้ามามีมากกว่า 100 ชนิดกันเลยครับ และไม่เพียงแค่นั้นก็ยังเพิ่มฟังก์ชันต่างๆ ที่มาพร้อมกับ add-on ตัวนี้อีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงการจับไปจนถึงการขึ้นขี่น้องก็สามารถทำได้กับสัตว์บางชนิดครับ และโดยปกติแล้ว add-on ตัวนี้จะอยู่ในร้านค้าราคาอยู่ที่ประมาณ 1,340 เหรียญ แต่ในคลิปนี้ท่านผู้ชมจะได้เอาไปเล่นแบบที่จะไม่ต้องเสียในราคาเต็มครับโดยจะอยู่เพียงแค่ 29 เท่านั้น ถ้าใครสนใจสามารถทักเฟซผมไปได้เลยครับ โดยลิงก์เฟซจะอยู่ตรงคำอธิบาย และต่อจากนี้จะเป็นการ preview เพียงแค่ส่วนหนึ่งของ add-on เท่านั้นครับ และนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของ add-on ตัวนี้เท่านั้นครับและถ้าใครสนใจสามารถทักเฟซไปสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ โดยลิงก์เฟซผมจะทิ้งไว้ให้ตรงคำอธิบายครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับ